สวัสดีนะครับ ทุกทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยะ รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมรับฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่ เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลข ฮัลโหลโหล one two three one two three สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายวัน หรรษามหาสนุก ประจำในวันศุกร์ที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้ขึ้น เจ็ดค่ำเดือน แปด ปีมะเสง นะ วันนี้สามารถทำการมงคลได้นะครับ ไม่ว่าคุณจะออกรถขึ้นบ้านใหม่ เปิดร้านเล็กๆนะ ทำได้ไหม เอาทำได้ เออ ทำการมงคลได้ นะครับ ขึ้น ขึ้นเจ็ดค่ำเนี่ยนะ <coughs> เพราะฉะนั้นคนที่ฝันในขึ้นเจ็ดค่ำ ความฝันดีหรือร้ายก็จะเป็นจริงตามคำทำนายทั้งหมด นะ ก็ขอให้คุณโชคดีประสบความสำเร็จ นะครับ แล้วก็วันนี้จะมีมหาเศรษฐีคนใหม่ในช่วงข้ามคืน นะครับ ใครจะเป็นมหาเศรษฐีคนใหม่ก็คือ เอฟ ซี แฟนคลับของหมอฤทธิ์ผ่าดาวทุกๆคน นะ ไม่ว่าคุณจะซื้อลอตเตอรี่นะครับ สลากกินแบ่ง รัฐบาลเลขอะไรก็แล้วแต่ก็ขอให้คุณถูก ขอให้คุณมีโชคมีลาภกันทุกๆคนเลยนะครับ เออนะ อันนี้มาพูดถึงดวงชะตาทางขวามือดวงโป๊หยี่ซีเถียวในฐานวัน วันนี้เป็นวันปีเกียง เจียซิงเป็นแปร นะครับ วันนี้เป็นวันหยิมเอียง นะ คนเรานะครับ ถ้าจะมีพรสวรรค์ มีสิ่งที่ดีๆติดตัวมา จ่อเจียซิง ดวงชะตาคุณ อธิษฐานสิ่งใดหรือคุณไปพูด หรือไป อวยพรใครต่างๆนานาก็จะประสบความสำเร็จ นะถึงแม้ว่าใครที่เจ็บป่วยไม่สบายอะไรก็แล้วแต่นะ ถ้าคุณไปหยิบยื่นอ่ะน้ำให้ยาให้อาหารให้ ให้สิ่งที่ดี สิ่งนั้นก็จะเกิดความเป็นมงคลเกิดขึ้น นะครับเออวันนี้ใครเป็นคนธาตุน้ำยกมือขึ้น ให้คุณใส่สีฟ้า นะครับ สีฟ้าสีน้ำเงินสีดำนะครับยาแก้ไอน้ำดำตาเสือดาว <laughs> ไม่ใช่ แหม นะโอ้อากาศร้อนมาก มันจะร้อนอะไรสักขนาดนี้โอ้ยฝนตกสักทีเถอะ เออหนูก็ไม่กำเหมาเหลือเกินเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวปรับตัวไม่ถูก เอออันนี้เดี๋ยวต่อมามาพูดถึงฟ้า การนุ่งผ้าชุดใหม่ประจำในวัน วันอะไรเนี่ยวันศุกร์ใช่ไหมมีทรัพย์มากนะครับสาหัวใหม่ในวันศุกร์อยู่สุขเย็นใจ ตัดผมใหม่ในวันศุกร์จะมีลาภ ตัดเล็บวันศุกร์มีโภคทรัพย์ทาน้ำมันในวันศุกร์จะเสียทรัพย์นะครับ ในดวงชะตานะจ๊ะสุแป๊บสุแป๊บหนึ่งโอ้ย นะเออเดี๋ยวหนูกำลังทำร้านอาหารฮวงจุ้ยนะ <coughs> ให้ลูกศิษย์อยู่ ใกล้จะเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาบางอย่างมาให้ดู นะครับเออคนที่ทำอาหารอร่อยที่สุดนะ คุณต้องเป็นคนที่ฝีมือดีนะครับจะบอกให้นะ ฝีฝีไม่ใช่ไม่ใช่มีฝีที่มือนะอันนั้น <laughs> ต้องไปหาหมอละ เออ คุณต้องทำอาหารอร่อยถ้าคนกินติดใจอร่อย ต่อให้คุณอยู่ตรงซอกตรงซอกตรงหลืบอยู่ไกลตรงไหน ยังไงก็มีคนมาอุดหนุนคุณ ยุคนี้สมัยนี้เขาก็ สั่งอะไรแอปแก๊ปเกิบอะไรต่างๆนานาก็วิ่งส่งถึงที่ นะครับไม่ต้องห่วงถ้าคุณมีฝีมือยังไงขายได้แน่นอน นะเมนูอาหารต่างๆอันนี้ต่อมามาถึงเสียงเซียมซีประจำวันกันอย่างรวดเร็วนะครับ ให้คุณตั้งจิตอธิษฐานเดี๋ยวอาจารย์จะสั่นกระดิ่งโชคลาภแห่งความสำเร็จนะ สาธุขอให้เสียงกระดิ่งนี้ขอให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองร่ำรวยนะครับ ปัง ได้เซียมซีใบที่ ยี่สิบห้านะ โชคชะตาท่านในช่วงนี้จะต้องรับผิดชอบนะครับหรือแบกรับภาระต่างๆนานานู่นนี่นั่น ก็ทำให้เต็มที่ด้วยความละเอียดรอบคอบ นะแล้วก็ดูเอกสารสัญญาให้ดีนะครับ สิ่งที่คาดหวังในช่วงนี้ <coughs> ก็มีโอกาสที่จะสมหวัง แต่ไม่ควรที่จะคาดหวังไว้สูงจนเกินไปนะครับ มาพูดถึงในเรื่องของความรัก ของท่านก็มีโอกาสที่จะสมหวังด้านความรัก นะพูดถึงในเรื่องของธุรกิจค้าขายของท่านในช่วงนี้ นะก็ อาจจะขาดทุนนะ <laughs> ยังเงินทุนไม่เพียงพอ เอ่อต้องดูในเรื่องของ กำลังด้วยนะครับเปิดทุนของคุณนะ พูดถึงในเรื่องของการสมัครงานเนี่ยค่อนข้างลำบาก คะแนนสอบไม่ดีนักนะพูดถึงดวงชะตาด้านสุขภาพ ถามถึงอาการเจ็บไข้ได้ป่วยโรคภัยที่เป็นอยู่นี้อาการอาจจะหนักนะ ท่านต้องตั้งใจในการรักษาให้มากยิ่งขึ้นนะครับ โรคที่ต้องระวังเกี่ยวข้องกับโรค ไขกระดูกสันหลัง แล้วก็โรคปอดนะก็ต้องระมัดระวังนิดนึงดูแลสุขภาพนะครับ โรคปอดก็สำคัญนะโอ้โหหายใจไม่ออกร้อนเว้ย <laughs> เออเจ๊จุ้ยก่อน อันนี้เดี๋ยวต่อมา มาพูดถึงในเรื่องของ ดวงชะตาตามวันเกิด สีที่ควรเว้นนะครับให้เว้นสี ดำนะสีที่ไม่ดีเอ้ย ไม่ดีดำสีดีคือฟ้า ชมพูเหลืองเขียว นะครับเออแหมลืมไปไตไตเติ้ลตอนแรกนะ นะฮัลโหลอ่าสลามอ่า <laughs> อันยองอาเซโยหนีเห่าสลามมาเดกุม แม่ลืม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 เออลืมไป นะอันนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ย มาพูดถึง สีฟ้าชมพูเหลืองเขียวได้สีที่ดีที่สุดคือสีชมพูนะครับ ทิศที่ดีก็คือตะวันออกเฉียงใต้ ทิศที่ไม่ดีก็คือตะวันตกเฉียงเหนือ เฉพาะในวันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณจะเสี่ยงโชคซื้อลอตเตอรี่นะ ให้ซื้อเลข สาม สี่ สองได้สาม สี่ สองได้นะครับ ต่อมามาพูดถึงคนเกิดในวันศุกร์ ถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะเป็นคนที่มีความพิถีพิถันในการแต่งเนื้อแต่งตัว นะครับคุณพูดดีก็ได้พูดร้ายก็ไม่ได้เสียหายตรงไหน เพราะมีผู้ใหญ่เชื่อถือในคำพูดของคุณนะครับ ต่อมาคนเกิดในวันอาทิตย์คุณจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับสายตาปวดศีรษะบ่อย ความดันโลหิตเส้นเลือดตีบ นะครับและให้ระวังอัมพฤกษ์อัมพาต <laughs> อย่าถึงขนาดนั้นเลยนะไม่เอานะเอออันนี้ต่อมา มาพูดถึงคนเกิดในวันจันทร์ นะเพราะความประณีตเรียบร้อยของเจ้าชะตาส่งผลให้คนรอบข้างเนี่ย ให้ความเกรงใจและศรัทธาคุณดีนะครับ ต่อมาคนเกิดในวันเสาร์ไม่ให้ วันอังคาร นะเพราะความมุ่งมั่นตั้งใจคือคุณขยันแล้วรวยประสบความสำเร็จ จะมีโชคลาภต้องขยันนะครับ ต่อมาคนเกิดในวันพุธกลางวันเนี่ย การตกลงเจรจาสัญญาตลอดจนถึงหลักทรัพย์เนี่ย ก็ส่งผลให้เจ้าชะตามั่นคงนะ ต่อมาคนเกิดในวันเสาร์อาจจะเหน็ดเหนื่อยกับปัญหาอุปสรรคเก่าๆที่มีเข้ามาครับ ให้ระวังคนรูปร่างใหญ่ผิวคล้ำทั้งชายทั้งหญิง นะจะสร้างปัญหาให้กับคุณ ต่อมาคนเกิดในวันพฤหัสบดีนะเพราะความรู้ความสามารถ ของเจ้าชะตาส่งผลให้เป็นที่ไว้เนื้อเชื่อใจของผู้หลักผู้ใหญ่ เพราะฉะนั้นดวงชะตาคุณยังไงก็ดีครับ เออแต่ขอให้ดาวพฤหัสอย่าเป็นอาริมรณะวินาศก็พอ นะในดวงชะตาคุณจะดีประสบความสำเร็จ ต่อมาคนเกิดในวันพุธกลางคืน ถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะมีความไอ้ความเชื่อความศรัทธาวันนี้ไม่ค่อยดีนะ <laughs> เสี่ยงโชคไม่ค่อยนั่นนะเอาพอประมาณก็พอ เออบริลอตเตอรี่ใช่ไหมแหมก็ขอให้คุณถูกนะเออสาธุนะถูกแล้วร่ำรวยร่ำรวยทุกๆคน เอออันนี้ต่อมามาพูดถึงในเรื่องของปรากฏการณ์ผ่าดาวดูได้ดีนะครับ วันนี้ดาวมฤตยูยังเสียอยู่ นะในดวงชะตาเดี๋ยวต่อมาตามปฏิทินฤกษ์ยามของจีน ในวันนี้นะครับ เดี๋ยวต้องไปปลูกต้นไม้ก่อนเออที่ซื้อต้นซื้อต้นไม้มาปลูก นะ เดี๋ยวมันเหี่ยวหมด อันนี้วันที่เข้าสู่วันที่หนึ่งนะ วันนี้ห้าอ่าเดือนนี้ทิศใต้ห้ามทุบขุดเจาะ นะครับเพราะเป็นซาสัวนะทิศใต้ห้ามนะครับ วันนี้เป็นวันเสือไม่ถูกกับลิงเพราะฉะนั้นคนลิงหลบไปไม่ดีนะครับคนดีก็คือ คนเสือ การเดินทางติดต่อสื่อสารมีโอกาสประสบความสำเร็จ วันนี้ไม่เหมาะกับการขึ้นเขาลงเรือนะครับเพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยงอย่าไปคลองแสนแสบ เว้นหนึ่งวันนะ วันนี้หญิงมีครรภ์ห้ามกระทบเตาไฟโกดังนะครับวันนี้เหมาะกับกิจกรรม ขอพรไหว้เจ้าเซ็นสัญญาออกรถ ค้าขายแล้วก็ตั้งเตียงนอนนะครับ ทิศมงคลคือทิศใต้ทิศโชคลาภคือทิศใต้ ช่วงเวลาที่ดีก็คือตีสามถึงตีห้า สิบเอ็ดนาฬิกาถึงบ่ายโมงแล้วก็ หนึ่งทุ่มถึงสามทุ่มสีเสริมประจำวันก็คือ ฟ้าน้ำเงินดำสีโชคลาภก็คือเหลือง แล้วก็สีน้ำตาลน้ำตาล นะยาแก้ไอน้ำน้ำตาล <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ แหม วันนี้ให้คุณไปซื้อลอตเตอรี่กับผู้หญิงนะครับ เออ วัยกลางคนประมาณนี้ กลางคนเท่าไหร่ล่ะ ไม่ ลูกสาว ลูกสาวคนที่สองอ่ะ คุณก็เทียบอายุเอาสิ ใช่ไหม ก็เอาสัก ยี่สิบสามสิบสี่สิบก็ประมาณสามสิบแล้วกันนะ <laughs> ไปกล่าวเองโอ้โหพี่ ลูกสาวคนที่สองแต่ละคนจะอายุเท่ากันไหมเนี่ย เออจริงๆเลยนะไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องคิดมากครับ ไม่ว่าคุณจะซื้อลอตเตอรี่ลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลเลขอะไรก็แล้วแต่ ขอให้คุณถูกขอให้คุณมีโชคมีลาภกันทุกๆคนเลยนะครับ ต่อมานะครับมาพูดถึงนะเลขนำโชคเลขโชคลาภเลขมงคลนะครับประจำในวันนี้ วันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้า ร้อยหกสิบแปด นะครับ ว่าตัวเลขไหนที่จะนำโชคลาภให้กับคุณราศีไหนจะมีโชคลาภบ้าง นะครับ มาพูดถึงเลยนะ ราศีหลัก แห่งโชคลาภในวันนี้ก็คือชาวลัคนาราศีพิจิกครับ คนราศีพิจิกเนี่ยดาวพระดาวราพะเนี่ยยังอยู่มรณะนะ อย่างที่อาจารย์ได้เคยบอกไปหลายคนเนี่ยยังไม่ควรเสี่ยงโชคนะ แต่ถ้าบางคนคิดอาจจะเล่นเล่นเล็กๆน้อยๆเผื่ออาจจะถูกมีโชคบ้าง คุณก็สามารถที่จะเสี่ยงโชคลาภได้แต่ก็ไม่ต้องเยอะมากนัก เพราะว่าดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ย ตนุคุณเป็นลาภะนะ เพราะฉะนั้นโชคลาภอยู่ที่ไหน อยู่ที่ตัวของคุณเองครับ คนราศีพิจิกคุณจำไว้ คุณเดินไปไหนก็แล้วแต่คุณตัวคุณตัวคุณไปนะ ตัวคุณไปนะ ถ้าคุณไปเจอลอตเตอรี่แผงขายโดยบังเอิญ คุณไปซื้อซะ ก็ใช้ตนุลาภะ ตัวเองเป็นบ่อกเกิดแห่งโชคลาภ คุณเดินไปที่แผงแล้วเลือก เลขคุณไม่ต้องสนใจ คุณเลขเวลาคุณตนุลาภะเนี่ย มันจะมีเซนส์พรสวรรค์ของตัวเอง คุณดูเลย ถ้าคุณมองปื๊ดปื๊ดปื๊ดเอ๊ะ แล้วคุณมีเอ๊ะ คุณคุณชอบเลขนี้เหลือเกิน คุณซื้อเลขนั้น อันนั้นแหละเลขที่คุณถูกใจ จะนำโชคลาภมาให้ นะครับ หรือถ้าไม่อย่างนั้น คุณก็สามารถใช้เลข สาม เลข เจ็ด เลข หนึ่ง สาม เจ็ด หนึ่ง แล้วก็เลขแอบคือสองนะครับ ของชาวลัคนาราศีพิจิกนะ เป็นราศีหลักแห่งโชคลาภ นะครับ ก็อย่าลืมนะ สีชมพูนะครับ จะนำโชคลาภมาให้ นะ ให้เว้นสีดำ สีทองสำริดสีโกโก้ไม่ดีนะครับ สีชมพูดีที่สุดนะ อันนี้ต่อมา มาเริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศีเมษครับ คนราศีเมษเนี่ยนะ ถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยนะครับ คือก็ยังไม่ควรเสี่ยงโชคลาภมากนัก เพราะว่าดาวราพะพระราหูคุณเสีย นะ แต่บางคนอยากจะลองของก็ได้ครับ <laughs> แล้วแต่ไม่เป็นไรครับ คือบางทีมันก็มานะ นะที่สังเกตก็ห้าสิบ ห้าสิบ นะ เพราะฉะนั้นตัวเลขของคุณเนี่ยนะครับ ถ้าคุณจะนำไปเสี่ยงโชคก็จะมีเลข แปด เจ็ด เจ็ด แปด แปด สอง แปด เจ็ด เจ็ด แปด แปด สอง ง่ายๆ ไปซื้อลอตเตอรี่ซะ นะครับ ไม่ต้องคิดมากต่อสิ่งใดชาวราศีเมษนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีพฤษภ นะ คนลัคนาพฤษภเนี่ยถือว่าเจ้าชะตาจะมีโชคลาภทางด้านการเงินในระดับหนึ่ง นะครับ โชคลาภการเงินคุณก็มีโอกาสได้อยู่แล้วนะ เออ และดวงชะตาคุณมีดาวมฤตยูทับกุมลัคนาเนี่ย นะ ก็เวลาเสี่ยงโชคหรือทำสิ่งใดก็แล้วแต่อย่าไปนึกถึงมันครับ ในทุกเรื่อง จะต้องทำจิตใจให้เป็นสายกลางเข้าไว้ จะดีที่สุด นะ ตัวเลขของชาวราศีพฤษภเนี่ย คุณจะมีเลข สาม เจ็ด เจ็ด สาม สามเจ็ดเจ็ดสาม ง่ายๆ คุณไปซื้อลอตเตอรี่เลยครับ ไม่ต้องอะไรมากมาย นะ ต่อมาเลย ชาวลัคนาราศีเมถุน คือคนเมถุนคุณในดวงชะตาอิทธิพลของดวงดาวซึ่งโคจรเนี่ย นะครับ คุณมีดาวพระเกตทับ เกตทับ ร้อยทั้งร้อยจะฝันแม่นในสองเดือน ไม่มีหรอกใครไม่ฝัน ฝันทั้งนั้น เปอร์เซ็นต์สูง ในสองเดือน แต่บางทีคุณฝันจำได้ไม่จำไม่ได้บ้างมันแล้วแต่นะครับ เอ่อ คุณมักจะฝันแม่นฝันถึงตัวเลข ถ้าคุณฝันอะไรคุณไปเสี่ยงโชคลาภตามนั้นเลย จะมีโชค นะ ของราศีเมถุน หรือไม่บุตรบริวารของคุณนั่นแหละ จะนำโชคลาภมาให้ก็ให้เด็กลูกคุณไปซื้อลอตเตอรี่ให้ก็ได้ นะครับ หรือถ้าไม่อย่างนั้นตัวเลขของคุณก็จะมีเลข แปดสอง นะ หกสอง ห้าสอง สี่สอง และเก้าสอง ส่วนเลขแอบมีเลขศูนย์ครับ เลขแอบเลขศูนย์ เพราะฉะนั้นคุณก็เลือกตัวเลขที่คุณชอบได้เลยนะครับ ตามสบายนะ ซิมเหลียงเลี้ยง เหลาเอี้ยปอหอนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีกรกฎ คนกรกฎเนี่ยถือว่าเจ้าชะตาจะมีโชคลาภเข้ามาก็มักเก็บไม่ค่อยอยู่ นะ มักเก็บไม่ค่อยอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้คุณเสี่ยงโชคเนี่ย นะครับ แต่ว่าคุณจะมีโชคไม่คาดฝันน่ะ นะ ถ้าเวลาคุณเสี่ยงปุ๊บ คุณไม่ต้องมานึกถึงมันครับ เดี๋ยวมันจะมาเอง อย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝัน ตัวเลขของคุณจะมีเลขศูนย์เจ็ด นะ มีศูนย์เจ็ด ส่วนเลขแอบเนี่ยจะมีหก ห้าสี่เก้า หกห้าสี่เก้าเนี่ย คุณทำเป็นเล่นไปนะ บางทีมันมา ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ คุณก็นำมาจับคู่กับเจ็ดกับศูนย์ แล้วแต่ตามตัวเลขที่คุณชอบ นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีสิงห์ครับ คนสิงห์เป็นสิงโตเจ้าป่า ร้องโคกโคกหงหงไม่ใช่ <laughs> โหกปี๊ด <laughs> นะ คนราศีสิงห์เนี่ยเจ้าชะตามักจะมีโชคลาภ ได้รับโชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเก่าของโบราณเป็นมงคล ในช่วงจังหวะนี้นะ คุณก็มักจะสนใจในเรื่องของศาสตร์เล่นลับเล่นลับ เช่นโหราศาสตร์ไสยศาสตร์ นะครับ อ่ะ หลายคนสิงห์ก็มาดูดวงอาจารย์เยอะนะ ช่วงนี้พักนี้เห็นสิงห์หลายคนเลย <laughs> เหมือนคุณโชคดีประสบความสำเร็จ ตัวเลขของคุณมี เก้า สี่ หก ห้า เก้า สี่ หก ห้า จับคู่กันหนึ่งครับ หนึ่งเลขแอบครับ ตามสบายเลย หนึ่งห้าห้าหนึ่ง หนึ่งหกหกหนึ่ง สี่หนึ่ง หนึ่งสี่ หนึ่งเก้า อะไรเงี้ยนะ เอ่อ เลือกที่คุณชอบไม่ใช่ว่าทุกตัวไม่ใช่นะ เออ คุณเอาที่คุณชอบสบายใจ นะ แล้วไปซื้อลอตเตอรี่ย้ำนะครับ ซื้อลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น นะ ใบสองใบขนหน้าแข้งไม่ร่วง นะครับ เออ นี่มันมั่นคงนะ นะ ถูกกฎหมายครับ เพื่อช่วยชาติทางอ้อม นะ แล้วคุณก็อย่าไปซื้อลอตเตอรี่ที่รถไฟฟ้าใต้ดินนะ ถ้าคุณไปซื้อลอตเตอรี่ที่รถไฟฟ้าใต้ดิน คุณจะผิดกฎหมายทันทีเลย <laughs> คุณไปซื้อหวยใต้ดิน <laughs> ไม่รู้นะ เถียงกันไม่เลิกสักทีนึง ผิดหรือถูก มันซื้อไม่ได้ มันผิดกฎหมาย <laughs> ก็เรียกคนขายขึ้นมาซื้อมันบก <laughs> แหม อันนี้นะ ต่อมา มาพูดถึงปั๊บ ชาวลัคนาราศีกัน คนลัคนากันเนี่ย ชีวิตคุณเนี่ยนะครับ เจ้าชะตาเนี่ยจะมีโชคลาภนะครับ ทางด้านการเงิน นะ ความเสียหายจะนำโชคลาภมาให้ นะครับ เอ่อ เสียหายอะไรก็ให้รีบๆมาแล้วกัน นำเงินนำทองมาให้ ตัวเลขของคนลัคนากันนะ นะ นางมโนรา สุดสวย ดวงชะตาคุณตัวเลขก็จะมี หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ ก็ขอให้คุณโชคดี ต่อมาชาวลัคนาราศีตุลครับ คนราศีตุลเนี่ยเจ้าชะตาจะมีโชคลาภทางด้านการงานมากมาย นะครับ จะเหนื่อยเนี่ยก็จะดีในดวงชะตาของคุณ แต่ในดวงมีตัวเลขเยอะอยู่ในภพสู่พระ เลขในภพสู่พระนะมันเลขแห่งความสำเร็จ คุณจะเอาไปเสี่ยงโชคก็ได้ จะนำความสำเร็จด้านโชคลาภมาให้คุณ นะครับ ตัวเลขของคุณจะมี แปดสาม ก่อน นะ มี แปดสาม หรือให้คนรักคู่ครองคู่สัญญาไปซื้อ เลขให้ก็ได้ แล้วก็จะมี หกสี่ห้าเก้า หกสี่ห้าเก้า นะครับ แต่จับคู่เลยตามสบาย นะ ส่วนเลขแอบคือสาม เออไม่ใช่ เลขแอบคือสาม นะ อย่าดูแป๊บหนึ่งสิ เดี๋ยวลืมไปว่าอังคารอยู่วินาศ นะ เออ ใช่ใช่ อังคารอยู่วินาศ นะ เพราะฉะนั้นก็ซื้อเลขสามคือเลขแอบนะครับ เลขสามเลขแอบ อันนี้ต่อมา มาพูดชาวราศีพิจิกครับ คนลัคนาราศีพิจิกอย่างที่บอกตอนต้นเนี่ย คุณเป็นราศีหลักแห่งโชคลาภอยู่แล้ว ไม่ต้องเสี่ยงโชคลาภมากมายครับ เอาพอประมาณ ใช้ตัวคุณเป็นที่ตั้ง ถ้าเดินไปโดยบังเอิญหรือคนเห็นว่าคุณเป็นนั่นเองกับตัวเลยครับ ลองเสี่ยงโชคดูครั้งหนึ่ง ไม่ต้องอะไรครับ นิ่งๆ ทำใจสบายๆ เดี๋ยวโชคลาภจะมาหาคุณเอง หรือไม่ตัวเลขคุณก็จะมีเลข สามเจ็ดหนึ่ง สามเจ็ดหนึ่ง เลขแอบคือสองคุณก็จับคู่ไปเลยเช่นหนึ่ง สอง เจ็ด หนึ่ง สาม สองประมาณนี้นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีธนู คนธนูเนี่ยเจ้าชะตาจะได้รับโชคลาภจากคู่สัญญาเจรจาตกลง หรือตัวเลขจากความฝัน นะ เพราะฉะนั้นคุณนาตยาฝันก็รีบๆฝันนะอ่า รวยรู้เรื่องเงินไม่มีเงินเก็บเยอะนะ ออกมาใช้บ้างนะเก็บไว้เยอะเงินนะ <laughs> เพราะฉะนั้นในดวงชะตาจะมีโชคจากความฝันคู่สัญญา ตัวเลขของธนูจะมีเลขสอง มีหกเก้าสี่ห้ามีสองหกเก้าสี่ห้าจับคู่ได้เลยตามสบายนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีมังกร คนมังกรเจ้าชะตีเจ้าชะตาเนี่ยนะจะมี โชคลาภมีเครดิตชื่อเสียงนะครับ ที่ดีเพราะฉะนั้นเหลือให้คุณ ให้คู่ครองเนี่ยไปซื้อลอตเตอรี่ให้ นะเพราะคู่ครองจะนำลาบน้ำตกส้มตำมาให้นะครับ ตัวเลขของคุณจะมีศูนย์ สามและแปด เจ็ด ศูนย์ สามและแปด เจ็ดของชาวลัคนาราศีมังกร ต่อมาชาวลัคนาราศีกุม คนกุมเนี่ยเจ้าชะตาจะมีโชคลาภด้านการเสี่ยงโชคอยู่แล้วหรือบุตรบริวารคุณจะมีโชคลาภเข้าหา จะมีสิ่งที่ดีๆเข้ามาของชาวราศีกุม คนกุมเนี่ยนะครับก็คือยักษ์ถือคอนโทน้ำ นะเอ่อในแบบฉบับของหมอฤทธิ์ผ่าดาวนะ เห็นไหม ตามสบายซิมอย่างเลี้ยงเหลาเอี้ยพอหอ ในดวงชะตาของคุณ ตัวเลขก็คือ สอง หก ห้า สี่ เก้า สอง หก ห้า สี่ เก้า จับคู่ได้เลยตามสบายซิมเหลียงเลี้ยงเหลาเอี้ยปอหอนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีมีน คนราศีมีนเนี่ย ถือว่า เจ้าชะตาเนี่ยลาภะยังกุมรักคือเสา นะดวงชะตาคุณจะมีโชคลาภวิ่งเข้าหาอยู่แล้วครับ แล้วสำคัญนะคนมีนเนี่ย ให้ไหว้เจ้าที่เจ้าทางที่บ้านนิดนึง โดยเฉพาะถ้าบ้านใครมีศาลตีจูเอียะ คุณไหว้เลยศาลตีจูเอียะจะมาเข้าฝันบอกเลขคุณแล้วคุณไปซื้อลอตเตอรี่ซะ นั่นแหละมหาเฮง ร่ำรวย นะครับเออเมยหลิงก็ไหว้ตีจูเอียะหน่อยนะ <laughs> เมยหลิงอเมริกามีว่าศาลตีจูเอียะไหม <laughs> แหม อะไรครับแล้วแต่นะตัวเลขของคุณจะมีหนึ่งเจ็ด สามเจ็ด และหกเจ็ด หนึ่งเจ็ด สามเจ็ด และหกเจ็ด ของชาวลัคนาราศีมีนนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวจะมาพูดถึงตัวเลขแอบ ไม่ไม่ใช่เลขเออเลขแอบวันจรวันนี้นะเลขแอบวันจรวันนี้ เลขแอบก็คือเลขที่เป็นภพวินาศนะครับภพวินาศถือว่าเป็นเลขแอบ แล้วก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะมีโอกาสที่จะออกสูง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วเลขแอบพวกเนี้ยหลอกหมอดูมาเยอะ <laughs> ก็ถึงตั้งเป็นเลขแอบนะ อันนี้ตัวเลขของคุณเนี่ยก็จะมี แปดเจ็ด ศูนย์เก้า ศูนย์ห้า ศูนย์สี่ ศูนย์หก หนึ่งหก หนึ่งห้า หนึ่งเก้า หนึ่งสี่ สามสอง ถ้าใครนิยมเลขเบิ้ลนะ มีนะเลขเบิ้ลมันจะมีนะ มี เจ็ดเจ็ด แปดแปด เก้าเก้า นะ เจ็ดเจ็ด แปดแปด เก้าเก้า อันนี้เบิ้ล แล้วแต่เลยนะครับ เออ อันนี้แนะเป็นเคล็ดเลย เคล็ดอะไร เคล็ดขัดยอก <laughs> นะ ไม่ต้องคิดมากครับนะ ไม่ว่าคุณจะซื้อลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลเลขอะไรก็แล้วแต่ ก็ขอให้คุณถูก ขอคนมีโชคมีลาภกันทุกๆคนกันเลยนะครับ